สารเคลือบ Meiryo หรือ Hi Vision Meiryo จาก hoya คืออะไร สวัสดีค่ะ พบกับโยหมอแว่นตานะคะ สารเคลือบ Meiryo คือสารเคลือบระดับพรีเมียมล่าสุดจาก hoya ที่พัฒนาเลนส์แว่นตาให้มีความคมชัด ทนทาน และปกป้องดวงตาได้ดียิ่งขึ้น ด้วยคุณสมบัติเด่นดังนี้ หนึ่ง คมชัดขึ้น ตัดแสงสะท้อนได้ดี และทำให้การมองเห็นสบายตา สอง ป้องกันรังสี ยู วี ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวเลนส์ สาม ทนรอยขีดข่วนดีขึ้น ทำให้อายุการใช้งานยาวนานกว่าเดิม สี่ ทำความสะอาดง่าย ลดคราบน้ำ คราบมัน เกาะเลนส์ได้ยาก ห้า ลดไฟฟ้าสถิต ฝุ่นเกาะยากกว่าการเคลือบเลนส์ทั่วไป สารเคลือบ Meiryo เหมาะกับผู้ที่ต้องการเลนส์คุณภาพสูงสุด ทั้งการใช้งานในประจำวัน และผู้ที่ต้องการความคมชัดมากเป็นพิเศษ หากท่านไหนสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านหมอแว่นตาหน้าหมู่บ้านพระปิ่นสามนะคะ แล้วพบกันค่ะ
แค่เลือก